กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาสนุกพร้อมกันเลยนะคะฮานอยสูตรมัดรวม3นอยนะคะ เด่น 5 นะคะพี่น้อง 5 4 หลุดไปนะคะ พี่น้องจะเสียดายมากเลย แอดมินก็หลุดเลยก็เลยไปเลยนะคะ พี่น้อง 5 4 ก็ไปเอานะคะ 3 3 ก็หลุดไป 4 7 ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า3 4 ก็หลุดไปนะคะ05 มานะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า30 ก็หลุดไปนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้อง0สรุปก็เข้ามา1คู่นะคะ05นะคะนอย VIP นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 11 เดือน 5 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย สูตร มัด รวม 3 นอยนะคะ ตัวเลขที่แอดมินบวกลบคูณหารมาได้นะคะ จะเป็น เด่น 3 กับเด่น 7 นะคะ พี่น้องจ๋า เรามาเจาะ 3 กันนะคะ 30 31 32 33 35 39 นะคะ เรามาเจาะ 7 กันนะคะ 70 71 72 73 75 แล้วก็ 79 นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ39 33แล้วก็71กับ31นะคะพี่น้อง ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ0 9 1 6นะคะพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางคลิปมาฝากทุกท่านนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะกราบสวัสดีจ้า